ดีค่ะ คุณผู้ชม ผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติแพทเห็นแล้วสวยมากเลยเผื่อบางคนชอบได้ สีจริงมันเป็นออกสีอะไรคะพี่
จริงๆมันเป็นสีกะปิค่ะ
สีกะปิเนาะ
จ้ะ
อ่าผืนนี้พันเจ็ดร้อยห้าสิบที่แพทเคยขายถ้าสนใจก็ทักมา ย้อมสีธรรมชาติขอจับหน่อยค่ะ หมักโคลนหรือยัง
หมักแล้วค่ะหมักโคลนอาบน้ำยาเรียบร้อย
ยังอาบน้ำยายัง อ๋ออาบน้ำยาพร้อมส่งเลย
ค่ะ
สวยมากเลย
ลายรัศมี
ลายรัศมี ใช้สีอะไรย้อมคะ
อันนี้มะขามเปียกกับโคลน
มะขามเปียกกับ
โคลนค่ะ
โคลนแค่นั้นเองเหรอ อ๋อลายสวยมากไหนกลางสิ ขนาดตรงนี้หกสิบกว่าเซนเนาะ
จ้ะ
หน้ากว้างเนาะหน้ายาวสองเมตรไหม
จ้ะ
อ่าใครสนใจนะคะนี่น้องแพทเห็นแล้วสวยมากเลย นะคะ
ถ้าตัวจริงมันสวย
ตัวจริงตัวจริงจะเป็นสีนี่ค่ะตัวจริงค่ะ ตัวจริงสีนี้นะมีมีมีผืนหนึ่งเนาะอันนี้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่านี้มีอีกผืนหนึ่งเนาะเป็นลายเดียวกันเนาะ
สอง จ้ะอันนี้ที่สอง
อ่ะอันนี้กองค่ะอ่ะถ้าอันนี้เป็นเบอร์สองอ่ะมีใครสนใจเบอร์นี้ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ก็ลายอะไรนะแพทลืม อะไรนะรัศมีบอก
จ้ะรัศมี
โอ้สวยมากเลยนี่สีจริงคืออย่างนี้เลยใช่ไหมคะ โอ้สวย นุ่มเลยอาบน้ำยาแล้วพร้อมส่ง
อาบน้ำยาหมักโคลนจ้ะ
ไหนขอดมก่อน
<laughs>
อ๋ออาบน้ำยาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจมสีจริงไม่ใช่สีจริงนะ รัศมีบอก อันนี้ย้อมจากอะไรย้อมจากอะไร
ค่ะรัศมีค่ะ อันนี้มันเป็นข้างค่ะ
คลั่งเนาะ
จ้ะ
หูลายสวยจนอ่านี่คือสีจริงที่แพทยืนอยู่ค่ะ นี่คือสีจริง อันนี้มีสองผืนเนาะอ่าใครสนใจนะคะ
ค่ะ
ไฟรัศมีสีนี้นะ
ต่างต่างต่าง
ต่างกันไหม
ไม่ไม่
เหมือนกันเลยไหม
เหมือนกันค่ะ
อ่าเหมือนกันแบบนี้เนาะ
จ้ะ
นี่ค่ะสวยมากเลยย้อมสีธรรมชาตินะคะอ่านี่ให้ชมสีจริงค่ะ ที่ยืนอยู่ อ่าผืนนี้อีกค่ะเผื่อมีคนชอบ
อันนี้ต้นยอค่ะ
อันนี้สีธรรมชาติจากต้นยอ รัศมีเหมือนกันเนาะไม่เคยเห็นเลยโอ้นี่ไง
จ้ะ ลายรัศมี
ลายรัศมี
รัศมิงค่ะ
อ๋อรัศมิง รัศมิงเมงเมงใช่ไหม <laughs> ใหญ่คอเฮยบอง
ใหญ่พอแล้ว
ผู้ไหวเหนื่อยเจอรัศมีตั้งนานท้ายคลิปรัศมิงเอ๊ะรัศมิงแปลว่าอะไร
ก็ไม่รู้เขาเรียกอย่างนี้ยมกับเฮาตามกี <laughs> กีเวียตบายกีเฮาเจ๊
อ๋อเฮาตามกี อ๋อ สีธรรมชาติจากอะไรนะแพทลืมแล้ว
อันนี้ในอันนี้ต้นยอจ้ะ
อ่านี่คือสีนี้นะอ่าคุมให้ชมสิคุมไหลให้ชมสิ ให้คุณผู้ชมชมนี่นี่แม่ค้าอำเภอลำดวนยื่นหน่อยสิ ดูแพงเลย น่า อ่าแล้วตัวนี้คุมตัวนี้ให้ชม คุมตัวนี้ให้ชมอ่าดูแพงนะเนี่ย คลาสสิกมากเลยแพทย์เห็นเนี่ยสะดุดตาเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยคุมดีๆวะแม่ค้าน่ะ นี่ดูแพงไหม นี่ห่มแบบห่มแบบห่มแบบอะไรนะ ห่มดูแพงๆเอามือไปไขว้หน่อยเอามือออกมาไม่ใช่เอามือหลุดมา อ่าโอเค นี่นะคะ อ่าเอาผืนแรกให้โชว์หน่อยสิผืนแรก
เป็นแรกนะคะ
ผืนแรกที่ยังไม่ได้อ่าทักมาแคปหน้าจอถ้าได้ได้พันเจ็ดห้าสิบค่ะส่งถึงบ้านท่าน นะคะทักมา แม่ค้าพร้อมขายบอกว่าช่วยขายหน่อยนะคะจากลำดวนเนาะ
จ้า
อ่าขอบคุณนะคะนี่ร้านนี้เลยนะคะ เพราะตอนนี้น่าสนใจร้านนี้คือผ้าคลุมไหล่นะคะ อลังการงานสร้างนี่จะเป็นเสื้อที่ตัดสำเร็จเนาะก็เป็นลายเม็ดพริกไทยใช่ไหมคะ อ่าลายเม็ดพริกไทย แล้วก็พี่มาช่วยน้องแพทหน่อยค่ะดึงดึงมาทีละตัวเลย ดึงออกมาค่ะหนูจะโปรโมทให้มาแล้ว ดึงออกมาว่าอันนี้เป็นตัวที่หนึ่งค่ะ พี่ออกมาข้างนอกดีกว่าเออนี่ก็ได้อะ อันนี้คือลายลูกแก้วมาตัดเป็นเสื้อเนาะ
เป็นเสื้อจะสำเร็จแล้ว
ไอ้ตัวนี้ขายเท่าไหร่นี่
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้า โอเคเอาต่อไปสีสีอะไรนะ
สีกะปิค่ะ
สีกะปิอันนี้ตัดสำเร็จแล้ว
แล้วเสื้อผู้หญิงอันนี้เป็นเป็นผ้าเปลือกใหม่ค่ะ
ไหมอะไรคะไหมพื้น อ๋อเอาเปลือกไหมมาตัดนี่ใครบางคนเอาเปลือกไหมไปตัดสีชมพูอ่อนเนาะ
จ้ะ
เป็นแขนกระบอกเนาะตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ อันนี้สองพันห้า
อ่าแล้วตัวนี้อีกอ่ะ แม่ค้ามือยาวเหมือนแม่นาคหน่อยนะฮะ
อันนี้เป็นผ้าหกตะกอค่ะ
อ๋อหกตะกอมาตัด
ลายดาวกระจาย
ไม่ใช่ผ้าคลุม ไม่ใช่เอาผ้านั้นมาตัดหมอ
ผ้าคลุมไหล่ค่ะ
เอาผ้าคลุมไหล่นี่ไงมีคนสงสัยว่าผ้าคลุมไหล่สามารถตัดได้หนึ่งตัว
จ้ะ
เนาะ
ตัดเป็นชุดแสกได้
แล้วก็มาแซมแล้วมาแซมเป็นไหนอะไรนะ
ผ้าโฮน
ผ้าโฮเนาะ
เล่นลายจ้ะ
อ๋อแล้วตรงกลางเป็นลายอะไรจ๊ะ
เป็นดอกดาวกระจายจ้ะ
ดอกดาวกระจายแต่ใหญ่หน่อยเนาะ
จ้ะ
ย้อมสีเคมีโท ลายเม็ดพริกไทยแล้วเอาคุยมาข้างล่าง
ลายลูกแก้ว
เม็ดพริกไทย
อ๋อพริกไทยจ้ะ
แม่ค้านี่หนูเป็นผู้ชำนาญการแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ไม่ได้ดูเลย
แม่ค้าใหญ่คอเฮย
ไอ้ยายคมมานี้จะพูดฟัง
อีบองนี่อะโยโม อ่าอันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นผ้าโฮนจ้ะ
อ่าอันนี้คือเอาผ้าผ้าคลุมไหล่มาตัดเป็นเสื้อได้ด้วยนะคุณผู้ชมเป็นผ้าไหมลายโฮ
ผ้า
นี่ห้อยนะคะ
มี
ไซส์อะไรคะเนี่ย
อันนี้ไซส์ M ค่ะ
บออันนี้ราคาเท่าไหร่
ก็ไซส์ L อันนี้สองพันสาม
มุยประมาณนี้ ฮะ
สองพันสาม
สองพันสามนะคะอันนี้โชว์อย่างอ่ะ
อย่างอย่าง
อ่ะยี่แม่นาคเนี่ยนี่มือแม่นาคอ่ะ <laughs> ไอ้นี่เตอ อ๋อเป็นโฮ
เป็นเป็นโฮน
โฮเพราะ
โฮนปรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่โฮแต่ผู้ชายใส่
จากสตรี
ก็เป็นซาฟารีเนาะ
ค่ะ
อันนี้มุยประมาณนี้
อันนี้สองพันห้า
สองพันห้าอ่ะมาดูกันได้นะคะทักมา
อันหน้าคุณแม่
อ่ะขอบคุณนะคะ อ่ะแล้วมาชมบรรยากาศร้านต่อไป นะคะมาชมด้านต่อไปสวัสดีค่ะคนสวย ร้านนี้เขาจะเน้นอ่าสามตะกอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นผ้ายกดอกลายเชิง
ลายเชิงเนาะอ่าเดี๋ยวถ่ายลายถ้าสนใจค่อยทักน้องแพทมา
หกตะกอ
หนึ่ง ถ้าทักอะไรนะถ้าสนใจเป็นสีให้ชมแบบนี้ นะคะว่ายังไง อ่าแล้วก็ อันนู้นแม่ค้าหลบออก นี่มีการที่ไหนสั่งแม่ค้าได้ด้วย
สั่งได้ค่ะ <laughs> มี
<laughs> เพราะว่าแม่ค้านั่งบังผ้าไหม
มี มีไกด์แพทอย่างเดียวที่สั่งได้
แม่ค้านั่งบังผ้าไหมไง
อ่า
อ่า อ่าโอเคสวัสดีค่ะผู้รักผ้าไหมค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้คือ
งานสามตะกอค่ะ
เดี๋ยวนะคะ มีอะไรให้นำเสนอไหม
ค่ะพี่ค่ะ
ที่มีอะไรแปลกๆไหมลูก
ไม่มีอะไรแปลกๆอะไร
เออนี่ไงผ้าขาวม้าอะที่แพทชอบแปลกๆเอามาโพสให้พี่หน่อยเลย
อ่า ค่ะ
อันนี้ลูกอะ อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นไหมบ้าน
ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ามาไล่มาเอออันนี้สดเลย อ่าผืนที่หนึ่งอ่ะต่อไปผืนที่สอง
ค่ะผืนที่สอง
อืมผืนที่สอง
ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าไหมหางกระรอกค่ะ
สีสดๆนี่เขาไปทำอะไรดีคะหนู
ก็เขา
สดมากเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาตัดชุด ตัดเสื้อ
อ๋อ ความกว้างความยาวเท่าไหร่คะประมาณ
ตัวนี้จะกว้างเจ็ดสิบห้าเซนยาวสองเมตรค่ะ
โดยประมาณสองเมตรเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ผืนสุดสีชมพูต่อไปลูกเนี่ยอ่ะ อ่ะโอเค
ดูก่อนได้นะคะ
เออตัดชุดจริงแหละหวานจนเนาะ
จ้าสีหวานหวานจ้า
ตัดแสกได้ไหม
ตัดเสกได้ค่ะพี่
เออตัวนี้หวานมากโอ้ไม่ใช่ตัวนี้ผืนนี้
ใช่
อู้หวานนี่คือสีจริงเลยนะคะที่โพสต์อยู่นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออีกหน่อยค่ะอันนี้เป็นพื้นเนาะ
ใช่ค่ะ
บางคนไม่ขอเล่นลายเล่นขอเล่นพื้นอ่ะอ่ะขออันนี้เลยค่ะลูกอ่ะ อ่ะคุณผู้ชมนะคะ โอ้ผืนนี้ก็สวยค่ะ อ่ะผืนนี้ก็สวย อ่ะต่อไปค่ะที่แพทวางไว้ค่ะ
ตัวนี้อันสีเดียวกัน
เอาสีเดียวกันหมดอันไหนที่เรายังไม่โพสมีไหม หมดยังอ๋อเนี่ยขอโทษนะ อันนี้ค่ะ ให้คุณผู้ชมเลือกนะคะเผื่อเป็นของขวัญวัน
วันเกษียณ
อะไรนะวันเกษียณอ่ะดูนะ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะอ่านี่นะคะอ๋อ อ่ะผืนนี้ก็สวยอ่ะ สวยสวยเอาต่อไป ซ้ำไหมคะลูก ไม่ซ้ำเนาะ
ค่ะ
ซ้ำไหม
มันมันก็จะเป็นลายเดียวกันแต่สีจะจะเพี้ยนกันค่ะพี่
อ๋อถ้าใครสนใจแคปมาเนอะเพราะว่า
ตัวนี้จะเป็นสีสีเม็ดมะขาม
ให้ชมเพลินๆนะคะ อ๋อเป็นมะขามเนาะ อ่าโอเค หมดหรือยังคะซ้ำไหม
ไม่สามสีลายเดียวกันแต่คนละสี
อ่าถ้าอยากได้แคปมา เดี๋ยวน้องแพททัก กับแม่ค้าเนาะอ่ะโอเค
ค่ะ
โอ้อันนี้มีเจือยเนาะ
ค่ะมีเจือย
แล้วก็ไหมบ้าน
ค่ะตัวนี้จะเป็นไหมบ้าน
ทั้งพุ่งทั้งยืน
ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ
หายากเนาะเพราะดูขี้ไหมเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขี้ไหมไม่ใช่ขี้คนนะคะคุณผู้ชม ขี้ไหมมันเป็นเสน่ห์ของไหมบ้านเนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะเดี๋ยวพี่แพทเขาทักมาเดี๋ยวพี่แพทจะได้ช่วยกันนะ นี่ลายปากกาตรอปใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็นิยมเนาะ
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นผ้าหางกระรอกค่ะ
อันนี้ อ๋อหางกระรอก
สีพิเศษใช่ค่ะ
แล้วนี่คือผ้าขาวม้าหลากสีวะลูกเอ้ยผ้าสลงบ่เลย
ผ้าผ้าสโรงสีหวาน
อ๋อผ้าสลงสีหวาน อ๋อมีสีดำด้วยเหรอ
สีดำนี่จะเป็นยกดอกดำขาวจะเป็นยกดอกห้าตะกอ
อ๋อ ผ้าตะกอ มีคนนอนตายอยู่สองคน <laughs> ลูกใครวะ อะ แม่ใช้แรงงานลูกหลับแล้วนี่
มาแต่เช้า
มาแต่เช้าเนาะอ่ะขอบคุณนะคะ อ่ะต่อไป ร้านนี้ค่ะจากอำเภออย่างนี้ต้องลำดวนแน่นอนใช่ไหมคะ โอ้ไม่ใช่จะพูดว่าสว่างจะไปลำดวนเพราะว่าสีแบบนี้ต้องธรรมชาติเนาะ นี่สวยไหมคะ นี่ค่ะธรรมชาติอย่างแท้จริงนะพี่เนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ธรรมชาติสรรสร้าง นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูลายข้างหลังหน่อยค่ะ อันนี้ติดแบรนด์อะไรคะ
นกยูงค่ะ
นี่ถ้าไม่ธรรมดาขอดูเป็นที่ชื่นชมหน่อยนะคะอุ้ยคุณยายคุณยายเดเคยคุณยายกรอกก่อนได้ไหม
นะ
อ่าคุณยายแนะนำน้องแพทหน่อยค่ะผืนแรกเป็นลายอะไรคะ
นี่โฮลไปยุก
โอ้ซ้อมสีธรรมชาติ สวยมากๆสามตะกอเนาะ อ่าผืนที่หนึ่งอ่า ต่อไปผืนที่สองเป็นลายอะไรคะคุณยาย
อันนี้
นี่สามตะกอเหมือนกันเนาะ
ลายไอ้ เช็ด
ฮะ
ตีลายเช็ดตังเห็น
อะไรคำอะไรนะ
เช็ดมันจะเห็น
เอาใหม่สิ กระแสปีบอก มีเชิง มีเชิงเนาะนกยูงสีน้ำเงินนะคะแบรนด์นี้รับประกันแล้วว่าสีไม่ตกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าสนใจก็ทักมานะคะเดี๋ยวแพทขอเบอร์ไว้ เขียนเบอร์ให้หน่อยนะคะ อ่านี่ค่ะผืนที่สามนะคะนกยูงพระราชทานเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มีการระบุว่าชื่อคนคุณยายจับให้หนูหน่อยค่ะมีระบุการชื่อคนทอเนี่ยเนี่ยค่ะ ป้ายป้ายนี่ให้น้องแพทดูหน่อยค่ะคุณยายหันให้แพทหน่อยค่ะ อ่าว่ามีชื่ออะไรเนาะ มีรหัสมีอะไรหมดเลยนะคะว่า
ค่ะค่ะ
มีการตรวจจากกรมหม่อนไหมแล้วเนาะอ่าต่อไปผืนที่สี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นลายระยะกษัตริย์
ลายอะไรคะ ลายระยะกษัตริย์เนาะโอ้สวยสามตะกอนะคะ
ค่ะ ค่ะสามตะกอเหยียบเหาะค่ะ
สามตะกอเหยียบห่อคุณยายอธิบายคำว่าเหยียบห่อให้หน่อย
ค่ะเหยียบเหาะคือลายลูกแก้วเล็กๆเนี่ยมันสามตะกอมันลายเล็กละเอียดสวย
อ่า อ๋อ เหยียบไขว้ไปมาใช่ไหม
ไม่มันเป็นลายลูกแก้วเล็กๆ
อืมเลยเรียกว่าเหยียบห่อภาษาจริงๆมันคืออะไรที่เราเรียกเหยียบห่อ
จ้ะ ฮะตะกอบเบ
ลูกแก้วก้น
ลูกแก้ว
อ่าโอเคสีออกอะไรคะเนี่ยย้อมจากอะไรคะ
อันนี้
ย้อมจากอะไร
จาก จากครั่งประดูลงโคลน
อย่าคลั่งประดูลงโคลนแต่ที่มองเห็นนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคลั่งเนาะ
จ้ะ ครั่งประดูลงโคลน
คลั่งกับประดูแล้วก็ลงโคลนทั้งสามผืนเลยเนาะ
ครั่งเขพวกนี้จะมีเขด้วย
แล้วก็มีเข ก็ได้เขียวนี่ก็เขเอาเอาไป
ค่ะเขคือลงโคลนจากเหลือง
ลงโคลนจับเหลืองเนาะ
จ้ะ
อ่าโยงโคลนกับจับเหลืองต่อไปผืนที่ห้าลายอะไรคะคุณยาย
จากสีเหลือง อันนี้ลายฉัด
ลายฉัดทองไหม
ค่ะ จ้ะ
ลายฉัดลายฉัดทองยกดอกเม็ดมะยมทอกี่ตะกอ
จ้าเม็ดมะยมค่ะ หกค่ะ
หกตะกอ เบอร์โทรค่ะอ่านี่เลยค่ะสนใจนะคะเดี๋ยวน้องแพท ได้ขอเอ้คุณยายแล้วตอนนี้คือเบอร์
อันนี้
ที่สองสี่หกค่ะ
เอ่ออันนี้เป็นโฮลโฮลเกียรติไม่ไม่ไม่โทขั้นค่ะ
ลายอะไรคะ ไม่ทอขั้น
พอแต่มัดมีเป็นเกียรติเลยสีธรรมชาติ
อ๋อ สีตามนี้เลยนะคะสวยมาก
จ้ะ
สามตะกอนะคะคุณยาย
ค่ะ
อ่าต่อไปผืนนี้
อันนี้ประเช็ดกระแสมวยอันนี้ลายประเช็ดกระแสมวยจ้ะ
อันนี้เป็นสามตะกอ กระแสมุย อะไรนะ
ปันเช็ดลายปันเช็ด
อ่านอ่านพูดไม่ได้เลยอ่ะ
ปันเช็ดแสมวยจ้ะ
ปันเช็ดกระแสมุยอ๋ออันนี้โคลนเนาะ
จ้ะ
โคลนคลั่งเขแล้วก็
คร่างเข ประดูลงโคลนจ้ะ
สบู่ลงโคลนสบู่แดงไหมเนี่ยอ๋อประดูลงโคลน
ประดูกุดประดูประดูประดู
ประดูประดูเปลือกประดูสีน้ำตาลนะคะอุ้ยสีนี้สวยลายอะไรคะเนี่ย
พวกนี้จะเป็น อันนี้นาเกี้ยวค่ะ
ฮะ
นาเกี้ยวค่ะ
หน้าเกี้ยวหน้าเกี้ยวเหนียวซับเออเกี่ยวซับ
ค่ะ
สีนี้คือเอ่อโคลนคลาม
คราง ครางเข
คลามไหมนี่คลามไหมนี่
ไม่เข
ไม่อันนี้เข
ลงโคลนจ้ะสีเหลืองมันลงโคลนมันจะออกเขียวค่ะ
สีเหลืองในลงโคลนจะออกเป็นเขียวเนาะ
จ้ะคร่างเข
อ่าแล้วนี่เป็นคลั่ง
อันนี้อันนี้คร่างจะแดงจ้ะลงโคลนมันจะเปลี่ยนจ้ะลงโคลนแล้ว
อันนี้คลั่ง อันนี้นี่ลงโคลนอันนี้คลั่งเป็นลงโคลนจะได้สีนี้
จ้ะ
เพราะมันเลยเป็นออกม่วงเนาะอ่า
จ้ะมันจะออกเขียวออกม่วงจากเหลืองสีธรรมชาติจ้ะอันนี้สามตะกอเยอะพอค่ะ
ตรงนี้คือสีธรรมชาติของมัดหมี่เนาะ อ่าโอเค ได้ความรู้อีกเนาะ อ่าตามนี้ต่อไปผืนนี้ค่ะสวยมาก
อันนี้โฮลโปรค่ะ
อ่าโหนปลอใหญ่เอาเปลี่ยนมาอ่าดันมาค่ะ
อันนี้ โฮลโปร
อ๋อโหนปลอ โอ้ผืนนี้
ใช้ได้เลยซักอาบน้ำยา
ข้างบน
อันนี้หกตะกอลายลูกแก้วหกตะกอค่ะ
ลายสวย อ๋อ
มันจะเป็นเชิง
ลาย ลายโหนปลอโอ้สวยจนผืนนี้
จ้ะอันนี้ครังเคประดูลงโคลนเหมือนกัน
ข้างเขประดูลงโคลนเนาะ
จ้ะ
โอ้ยหมักโคลนมันจะทำให้สีซอฟลงจากสีแดงเนาะ
หมักโคลนมันจะทำให้เปลี่ยนสีจ้ะ
เป็นเหมือนออกม่วงนะผืนสุดท้ายคุณยายผืนนี้เด่น
จ้ะถ้าถ้ามันลงโคลน
ผืนนี้เด่นสุดเลย
อันนี้อันนี้ลายม้าน้ำค่ะ
ลายม้าน้ำ
ไปเลย
นี่น่าจะเป็นไอ้สมปักปูมไหมนี่
จ้ะอันนี้หน้านางคุมไหลได้นุ่งได้
มีนะ ฮะ นุ่งได้บอก
นุ่งได้คุมไหลได้
ขอขยายตัวนี้มาดูดีกว่าไหมเก๋มากเลยนี่ ขอดูผืนสุดท้ายนี่หน่อยค่ะ อ่าคุณคุณลูกเอาเอาจากไม้แขวน
เนี่ย มัน โอ้มัน
กลางค่ะยายกลาง
อ่ากลางค่ะคุณยายคุณยายสูงไหม คุณยายกลางให้หนูให้ชมหน่อยสิ
โอ้ก็ไม่ดี
คนเขาชมเขาบอกว่าภาษาต่างประเทศก็ฟังไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ
ภาษาเขมรนะอันนี้
อ่าเปียซาคแม
เคมี
นี่ละออจนใหญ่
จ้ะ
อู้ละออจะนับจะน้อยจะนาย สวยจนอ่ะ
อันนี้
ย้อมสีธรรมชาติจากคลั่ง
สีธรรมชาติจากครั่งเคประดูลงโคลนเหมือนกัน
คลั่งเคประดูลงโคลนตอนนี้
จ้ะ
ประดู อันนี้คลั่งแล้วไปหมักโคลนอ่อนเนาะอันนี้เป็นเป็นไหมของมันเนาะ
จ้ะ อันนี้อันนี้อันนี้จากเรื่องลงโคลนมันจะเป็นเขียว
เหลืองลงโคลนก็จะเป็นเขียวอ่อนมันไม่ออกเขียวหรอกยามันออกเหลืองแล้ว
จ้ะ ถ้าครั่งลงโคลนมันจะออกโทนนี้อันนี้เขาจะโอบไว้
อ่า คลั่งคลั่งลงโคลนจะออกโทนนี้
จ้ะนี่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 
ใช่ไหม นี่โทนนี้
จ้ะ
ตอนนี้เขียวนี่ได้อะไร
จ้ะ จากจากเข
เขเขแล้วแล้วมัด
เขลงโคลน
เขแล้วไปลงโคลน
จ้ะมัด
เป็นลายอะไรนี่ เดี๋ยวใกล้ๆสิ นี่เชิงอ่ะ
อันนี้เชิงเขาอันนี้เป็นลายม้าน้ำ
ลายม้าน้ำไหนขอดูสิโอ้สวยจนคุณยาย สวยมากพื้นนี้สนใจนะคะทักมาได้ เดี๋ยวไกด์แพทจะ ให้ชมนะคะ นี่ค่ะผืนที่หนึ่งเนี่ยค่ะ โอ้โหสวยมากย้อมสีธรรมชาติจริงๆคือแบบนี้นะคะแล้วระดับนกยูงสีน้ำเงินนะคะเพราะฉะนั้นคัดสรรมาแล้วว่า มีการ
ประกันคุณภาพจ้ะสีไม่ตก
รับประกันคุณภาพว่าสีไม่ตกแล้วก็ ระดับแบบนี้สามตะกอห้าตะกอก็คุยกันได้นะคะ นี่เลยค่ะ คุณยายเคยมีประสบการณ์ตอนทอเด็กๆไหมคะแต่ปัจจุบันยังทออยู่ไหม
โทค่ะ
ยังทออยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
การทอผ้าไหมทำให้คุณยายมีความสุขไหม
จ้ามีความสุขได้มีงานทำ
มีความสุขไหม มีงานทำมีรายได้เนาะอ่านี่ให้ชมย้อนไป
จ้ามีรายได้
อ่าขอโทษนะคะนี่เลยค่ะสนใจทักน้องแพทมานะคะ
ธรรมชาติ